It's not a game, it's a rage thing.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเซลฝ้ายอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเซลฝ้ายจะพามาดูรถอีกรุ่นหนึ่งนะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นขายดีเลยสำหรับวัยรุ่นนะคะ ก็คือจะเป็น Space Cab เกรด S นะคะ เป็นตัวเริ่มต้นนะคะ ตัวเริ่มต้นรุ่นนี้นะคะ จะมีอยู่ สอง สีด้วยกันในเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคะ สีขาวแล้วก็สีบรอนซ์เงินค่ะ ส่วนด้านหลังของเซลฝ้ายนี้นะคะ จะเป็นสีเทาแลมโบ สีเทาใหม่นั่นเองนะคะ ตัวนี้จะอยู่ในเครื่อง สามพัน เท่านั้นนะคะ เดี๋ยววันนี้ภายในภายนอกเดี๋ยวเซลฝ้ายจะพามาให้ดูกันค่ะ มาเริ่มต้นจากด้านหน้ากันเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นกระจังหน้ารุ่นใหม่ล่าสุดตัวนี้ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ กระจังหน้าสอง สองชั้นแบบนี้เลยนะคะ ถัดมาค่ะก็จะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะคะ นี่ตัวนี้เป็นเครื่อง สามพัน นะคะ จะมีไฟตัดหมอก ตัวนี้สามารถใส่เพิ่มได้นะคะ แล้วก็จะเป็นไฟเลี้ยวค่ะ ส่วนของด้านหน้านะคะ เดี๋ยวเซลฝ้ายจะพามาดูภายในของรถรุ่นนี้กันค่ะ ซึ่งลูกค้าหลายๆคนนะคะ อยากรู้ว่ารถภายในของตัวแคปเนี่ยมันกว้างขนาดไหนนะคะ เริ่มต้นจากด้านในกันเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะจะเป็นพวงมาลัยแบบธรรมดานะคะ ปุ่มมัลติฟังก์ชันตัวนี้ยังไม่มีนะคะ ส่วนเครื่องเสียงค่ะ จะเป็นเครื่องเสียงแบบระบบดินเดียวค่ะ ตอนนี้สามารถต่อสาย เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ อ่า เป็นระบบแอร์แบบธรรมดานะคะ เกียร์หกสปีดค่ะ ส่วนด้านข้างนะคะ ฝั่งประตูค่ะก็จะมีระบบปลดล็อกนะคะ แล้วก็ล็อกนะคะแบบนี้เลย ส่วนตัวนี้ค่ะจะเป็นปุ่มปรับไฟฟ้าเอ่อของกระจกภายในด้านข้างนะคะ แต่ไม่ได้พับพับไฟฟ้าเนาะ เดี๋ยวพามาดูตรงช่องของแคปกันค่ะว่ากว้างขนาดไหน ในส่วนของภายในแคปนะคะ ตัวนี้ก็กว้างขวางมากๆเลยนะคะ ไม่แพ้กับรุ่นสี่ประตูเลยสำหรับลูกค้าท่านใดที่ประหยัดงบลงมาหน่อยนะคะ สามารถเอาตัวแคปนี้ค่ะ ไปใช้ได้เลยนะ สำหรับตัวนี้นะคะในเครื่อง สามพัน กุญแจของเราก็จะเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้แล้วนะคะ ถ้าเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคะ ตัวนี้จะยังเป็นกุญแจไขธรรมดาอยู่ แต่เราสามารถทำเพิ่มให้ลูกค้าได้ค่ะ มาดูในส่วนของการแต่งล้อแม็กกันค่ะ คันนี้นะคะลูกค้านะคะ เลือกลายล้อแม็กเองเช่นกันนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นขนาดล้อยางอยู่ที่ สองเจ็ดห้า นะคะ ทับสี่สิบ อาร์ สิบแปด หมายถึงหมายความว่าล้อคันนี้นะคะ ก็จะเป็นล้อแม็ก สิบแปด นิ้วค่ะ สำหรับตัวเกรด S ตัวนี้นะคะ ในราคาเริ่มต้นนะคะ จะอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่น บาทนะคะสำหรับสีขาวเนาะสีบรอนซ์เงินค่ะจะเพิ่ม เจ็ดพัน บาทนะคะ ส่วนสีเทาดำตัวนี้จะเป็นเครื่อง สามพัน เท่านั้นนะคะ ย้ำเลย ยังไงนะคะเซลฝ้ายนะคะ ฝากเพจเซลฝ้ายไว้ด้วยนะคะ เพจเซลฝ้ายอีซูซุหาดใหญ่นะคะ สามารถใส่ช่องทางการติดต่อนะคะ เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ ห้า สี่ เจ็ด เก้า สาม สอง ค่ะ และอีกช่องทางหนึ่งนะคะเซลฝ้ายฝากไว้ด้วยนะคะลูกค้าทุกท่านช่วยติดตามนะคะ จะเป็นช่องทางของ YouTube ช่องนี้เลยค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะหรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถทักมาหาเซลฝ้ายได้เลยนะคะ วันนี้เซลฝ้ายขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวหลังจากนี้จะมีรุ่นไหนอีกมาติดตามกันค่ะ สวัสดีค่ะ